บ้านสิบใช้สูตรอะไรดี เมื่อมังกรและแม่สายฟ้าไม่น่าเล่น สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาหาสูตรอื่นครับที่เอามาทดแทนมังกรและแมวสายฟ้า ถ้าอยู่บ้านสิบนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแก้วจะแนะนำเลยแนะนำให้คุณผู้ชมใช้น้ำยาสายฟ้าเก้าขวดครับแล้วก็ในบ้านหนึ่งขวดนะครับโจมตีกับป้อมพุเป็นอะไรที่ดีนะครับโจมตีได้ง่าย สามารถที่จะใช้ปล้นใช้วอลได้เป็นอย่างดี วันนี้แก้วจะเอาสูตรอื่นมาแทนครับสาเหตุก็มาจากว่าในอัปเดตที่มาถึงครับไม่แน่ใจว่าตอนที่แก้วลงคลิปเกมอัปเดตหรือยังถ้ายังไม่ได้อัปเดตครับ ในอัปเดตใหม่ที่จะมาครับบ้านสิบเนี่ยป้อมพูนครับเฉพาะบ้านสิบเลยนะครับป้อมพูนจะมีเลือดเพิ่มขึ้นสิบหน่วยครับจากเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยครับจะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบ หน่วยทำให้น้ำยาสายฟ้าหนึ่งขวดครับ โจมตีอยู่ที่สี่ร้อยหน่วยนะครับเนี่ยน้ำยาสายฟ้านะครับโจมตีอยู่ที่สี่ร้อยหน่วยสามขวด หนึ่งพันสองร้อย ครับเท่ากับว่าต่อไปบ้านสิบครับต้องทำการใช้น้ำยาสายฟ้าถึงสี่ขวดเลยนะครับถึงจะทำการโจมตีกับป้อมพูหนึ่งป้อมได้ก็เลยคิดว่าสูตรมังกรและแมวสายฟ้าน่าจะไม่น่าเล่นแล้วนะครับวันนี้แก้วเลยจะหาสูตรอื่นมาทดแทนกัน สูตรที่แก้วแนะนำนะครับก็จะเป็นการใช้น้ำยาสายฟ้าเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เป็นมังกรแล้วนะครับจะไปใช้เป็นเปก้าสแมชครับเป็นการใช้นางฟ้าสี่ตัวเปก้าสี่ตัวและปลาหินอีกสิบสี่ตัวนะครับในแม่ที่แก้วใช้แก้วเลือกใช้เป็นสายฟ้าห้าขวดครับแล้วก็แผ่นดินไหวสี่ขวดแก้วจะเอาสายฟ้าและแผ่นดินไหวไปโจมตีกับปราสาทแคนและป้อมอิฟโรนั่นเองส่วนแม่บ้านครับก็จะเอาไปเล่นความเร็วส่วนแคนครับแก้วแนะนำให้ขอเป็นปลาหินห้าตัวยักษ์หนึ่งตัวแช่หนึ่งขวดแล้วรถเจาะกำแพงเดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างโหดหน่อยเนาะแก้วอยู่ที่ไม่สูงมากครับก็เลยเจอง่ายๆอยากจะโจมตีบ้านโหดๆให้ชมกันมาไม้นี้นะครับแก้วจะแนะนำว่าโจมตีไงให้ดูไปที่ปราสาทแคนเลยนะครับเราจะกำจัดปราสาทแคนแล้วก็ดูที่ป้อมอิฟโรครับเอ็กโบด้วยก็ได้แก้วทำการใช้สายฟ้าลงไปแผ่นดินไหวนะครับลงไปตรงนี้เลยก็จะเปิดกำแพงด้านซ้ายด้านขวาได้เลยและทำการใช้สายฟ้าที่มีครับลงไปที่ปราสาทแคนเอ็กโบอิฟโรป้อมพูนครับโดนหมดเลยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยจากนั้นนะครับเราจะเข้ายังไงดี คุณผู้ชมอาจจะเจาะมาจากด้านซ้ายครับเจาะเข้าไปก็ได้เหมือนกันแต่แก้วคิดว่าเข้าที่ป้อมอิฟโรครับคืออันนี้มันจะง่ายกว่าครับมันมันจะง่ายกว่าจริงๆเราจะได้กำจัดมันไปก่อนเนาะกำการใช้เปก้าครับไปด้านซ้ายปล่อยนางฟ้าไปหนึ่งตัวนะครับให้กับเปก้าและด้านขวาครับก็ทำการปล่อยเปก้าลงไปปล่อยนางฟ้าลงไปครับทำการใช้เปก้าลงไปตรงนี้เลยและปล่อยรถเจาะกำแพงลงไปจากนั้นทำการใช้ปาหินลงไปหมดเลย แล้วก็ปล่อยคิงควีนลงไปใช้นางฟ้าสองตัวลงไปนะครับถ้าเราจะเข้าไปด้านในอาจจะแช่แข็งไปที่ป้อมอิฟโรก็ได้เหมือนกันแก้วทำการใช้น้ำยาบ้านลงไปหนึ่งขวดเลยแล้วก็ทำการใช้แช่แข็งน้ำแช่ไปที่ป้อมแอร์สวีเปอร์ป้อมพูป้อมเอ็กโบป้อมอิฟโรถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ก็เรียบร้อยนะครับป้อมอิฟโรพังลงไปมาดูกันว่าแก้วจะได้สามดาวหรือไม่สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายครับและสูตรที่ใช้นะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแก้วจำไม่ได้นะครับว่าใช้น้ำม่วงเท่าไหร่แต่ว่าใช้น้ำดำนะครับประมาณ สองพัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ครับสามารถที่จะกดหาบ้านที่มีน้ำดำ สามพัน สี่พัน ได้ครับอาจจะได้กำไรไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าเราสามารถที่จะปล้นได้เยอะนั่นเองและมันก็เล่นง่ายจริงๆด้วยนะครับดูเหมือนว่าทางเราครับที่จะเป็นเปก้าครับแล้วก็คิงอยู่ด้านขวามือนะครับควีนของเราอยู่ไหนเอ่ยก็จะอยู่ด้านบนครับใกล้จะตายแล้วส่วนเปก้าครับเข้าไปตรงกลางก็จะเข้าไปกัน อันนี้คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนฐานแคนครับไปเป็นเยติก็ได้เหมือนกันแต่ผมก็คิดว่าปาหินเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะน่าจะนะครับน่าจะก็มาทดแทนกันได้นะครับคือเสียหายเลยนะครับทีมงานคงเห็นแล้วนะครับว่าบ้านสิบเนี่ยในเมืองสายฟ้ามันค่อนข้างที่จะโหดเกินไปนะครับหลายคนหลายคนเล่นสูตรมังกรแล้วก็น้ำยาสายฟ้านะครับได้สามดาวนะครับหรือว่าคนมันฮิตอะเนาะทีมงานก็ต้อง nerf นั่นเองก็เลยทำให้ไป ตกอยู่ที่น้ำยาสายฟ้านะครับที่ไม่สามารถที่จะใช้สามขวดโจมตีป้อมพูได้เหมือนเดิมต้องเป็นสี่ขวดนะครับก็เลยทำให้ผู้เล่นน่าจะเลิกใช้น้ำยาสายฟ้าไปโจมตีกับป้อมพูกันแล้วนะครับน่าจะไปใช้สูตรอื่นกันถ้าชมไม่มีสูตรอะไรมาดูสูตรของแก้วก็ได้นะครับแค่จะหาสูตรดีๆนะครับแจ่มๆมาให้เล่นกัน อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ใช้น้ำม่วงและน้ำดำนะครับถ้าอยากได้น้ำม่วงอย่างเดียวเดี๋ยวแก้วขอคิดดูก่อนนะครับว่าโจมตียังไงแต่คิดว่าใช้เปก้าเยอะๆก็ได้เหมือนกันนะครับเปก้าพ่อมดไม่น่าเจ็บเนาะบ้านสิบเนี่ยแก้วคิดว่าพ่อมดมันเล่นยากครับก็เลยก็เลยไม่ค่อยที่จะหยิบมาเล่นกันดูเหมือนว่าเราจะได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกันว่าจะเป็นราชา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่คิดว่าไม่นะครับเพราะว่าเปก้าขึ้นที่มาแล้วนะครับมาด้วยความมือเลยมีเปก้าคิงปาหินบาบเรียนครับนางฟ้าและยักษ์นั่นเองเรียบร้อยครับในไม้แรกเราเก็บไปได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถือว่าสวยถือว่าดีเลยเดี๋ยวเราครับไปชมไม้ที่สองกันต่อเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อครับแก้วขอใจสายฟาร์มครับสายฟาร์มนี่จะชอบมากๆเลยนะครับบ้านที่รวยๆอย่างเช่นบ้านนี้นะครับมีทองคำและน้ำม่วงอย่างละแปดแสนครับน้ำดำอีก เจ็ดพันเจ็ดร้อย หยดก็น่าปล้นมากๆเลยถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะเข้ายังไงแก้วรู้นะครับว่าส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นบ้านร้างครับไม่ใช่ร้างสิเป็นบ้านที่มีคนมาโจมตีแล้วครับอย่างเช่นเนี่ยมันจะมีหลุมศพอยู่นะครับแสดงว่าเราเราอาจจะไม่เจอฐานแคนครับฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายฟ้านะครับลงไปที่ปราสาทแคนก็ได้เหมือนกันก็อาจจะเปลี่ยนไปลงที่อื่นได้เหมือนกันแต่ถ้าต้องการชัวร์ๆครับให้ลงไปที่ปราสาทแคนครับจะดีที่สุดเลยโมเตโมนครับผ่านไปยี่สิบวินาทีครับปล่อยแผ่นดินไหวลงไปเลยจะโดนทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างด้านบนนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยจากนั้นปล่อยสายฟ้าลงไปครับให้โดนทั้งปราสาทแคนแล้วก็ป้อม อิฟโรกับป้อมเทสลานั่นเอง จากนั้นครับแก้วจะเข้ายังไงดีที่แก้วบอกว่าให้เข้าที่ป้อมโฟรครับก็น่าจะถูกต้องแล้วนะครับแก้วก็จะเข้าด้านบนก็จะปล่อยเปก้านะครับไปด้านซ้ายหนึ่งตัวนางฟ้าหนึ่งตัวครับไม่รู้ว่าจะเจอกับควีนเลเวลยี่สิบสองจะรอดหรือไม่ส่วนใหญ่เนาะเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะโจมตีบ้านโหดๆเท่าแต่อย่างใดนะครับเราจะเน้นโจมตีบ้านรวยๆนะครับไปง่ายๆเพื่อที่จะได้ทรัพยากรเยอะๆนั่นเอง แต่คุณผู้ชมจะลองครับลองเอาไปโจมตีบ้าน สิบ ตันก็ได้เลยนะครับแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมมาบอกแก้วกล้าด้วยครับว่ามันใช้ดีหรือไม่ได้สามดาวหรือเปล่ามาพูดคุยกันก็จะปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับดูเหมือนว่าน้ำยาบ้านของเรานะครับปล่อยลงไปขอแช่แข็งไปที่ป้อมนี้เลยป้อมโฟนครับไอ้ป้อมนรกก็จะพังลงไปแล้วนะครับดูเหมือนว่าทางเรานะครับจะลงไปแก้วลืมปล่อยคิงลงไปเนาะก็ไปไปด้านขวามือละกันก็จะเข้าไปกันครับโดยแก้วลืมดูนะครับดูเหมือนว่าควีนครับจะไม่ได้มาด้วย และทำไมถึงไม่ได้มาอาจจะเร็วเกินไปนะครับที่รีบกดต่อเนาะก็เลยควีนเลยอาจจะยังไม่ตื่น ก็โจมตีต่อไปครับซึ่งดูเหมือนว่าคิงนะจะไปด้านล่างครับค่อยๆเคลื่อนที่ไป เปก้าครับก็มาเหมือนกันรวมทั้งปาหินครับเข้าที่เคลื่อนที่ไปทำการใช้ skill มาลิเทลดาเข้าไปนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปกัน ก็ได้มาแล้วนะครับสองดาว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าถือว่าได้เยอะเลยทีเดียว ค่อยๆโจมตีต่อไปนะครับทรัพยากรส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในที่ขุดเจาะนะครับหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าบ้านร้างดูยังไงให้ดูที่ขุดเจาะนะครับตรงนี้เลยมันจะมีสีชมพูเปล่งๆเลยนะครับแล้วก็ทองคำนะครับมันจะมีทองคำมาวางอยู่ด้านหน้านั่นแหละจะมีทรัพยากรเยอะนะครับโอเค ก็ได้มาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันครับเราโจมตีได้มาประมาณ หกแสน นะครับกับการโจมตีในไม้นี้ ด้านล่างมีเปก้าครับด้านซ้ายมีเปก้ากับคิงนะไปด้วยกันส่วนทรัพยากรด้านซ้ายนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับด้านขวาก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับจะอยู่เป็นด้านล่างตรงนี้เลยเนี่ยแหละอยู่ในที่ขุดเจาะครับก็ทำการโจมตีต่อไปมีเจ้าบาร์บารี่ตัวน้อยนะครับมากับปลาหินนั่นเอง ก็จะทำการเคลื่อนที่ไปแล้วเราครับก็น่าจะได้มาทั้งหมดสองดาวครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่เราได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลืมเอาควีนมานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามีควีนเนี่ยแก้วคิดว่ามีลุ้นที่ได้สามดาวเลยนะและลงดีๆนะครับอาจจะได้สามดาวเลยแต่นี่ก็ได้มาเยอะแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูกันได้สกอนครับมาเป็นทองคำ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับน้ำม่วง เจ็ดแสนเก้าหมื่น และน้ำดำอีก เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับถือว่าเยอะไม่เบาเลยทีเดียวเดี๋ยวเราครับไปชมไม้สุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับเจอบ้านรวยไม่ได้เลยนะครับแก้วอดใจไม่ไหวเลยนะครับที่จะโจมตีถ้าเป็นแบบนี้จะเข้ายังไงดีถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วจะเข้าทางด้าน ด้านซ้ายนะครับแต่ว่าเราจะเจาะไปที่ป้อมอิฟโรนครับที่ตรงนี้เลยมันจะอยู่ใกล้กับปราสาทแคนครับให้ทำการใช้เพลงไหวที่มีลงไปเลยแก้วจะปล่อยไปตรงนี้เลยครับไม่รู้ว่าจะเปิดกำแพงได้หมดไหม ก็ปล่อยไปตรงนี้เลย อ้าวไม่โดนป้อมเอ็กโบนครับแต่ว่าเปิดกำแพงได้ครับก็ไม่เป็นไรเนาะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเลยก็จะพังปราสาทแคนและป้อมอิฟโรนได้นั่นเอง จากนั้นนะครับอย่างที่แก้วบอกครับให้เจาะเข้าไปที่ป้อมอิฟโรนครับที่เหลืออยู่ครับมันจะโหดมากๆเลยก็จะทำการใช้เปก้าลงไปด้านซ้ายครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าไปหนึ่งตัวปล่อยเปก้าครับไปด้านบนหนึ่งตัวเลยครับแล้วปล่อยนางฟ้าไปหนึ่งตัวเลยจากนั้นก็จะทำการใช้เปก้าที่มีลงไปปล่อยรถจากกำแพงลงไปครับปล่อยปลาหินลงไปที่เหลือเลย แล้วก็ทำการใช้ คิงควีนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปสองตัวเลยจากนั้นก็จะทำการใช้ในแม่บ้านที่มีนะครับลงไปเมื่อเราเข้าไปด้านในนั่นเอง แล้วก็แช่แข็งไปหนึ่งทีนะครับที่ป้อม X-Bow Inferno ครับไม่ให้มันทำการโจมตีต่อมา ถ้าเราก็จะเข้าไปกันครับก็จะมีปาหินเข้าไปโจมตีกับป้อม Inferno เนาะถ้าป้อม Inferno พังลงไปได้ครับมันก็ไม่ยากแล้วครับแก้วจำการใช้ skill มาเล็กทูดัสเข้าไปนะครับโจมตีกับ Queen เลย Queen ก็ซี่แงแกนครับตายลงไปดูเหมือนว่าทางเรานะครับจะเคลื่อนที่ไปไม่ว่าจะเป็นปาหินนะครับขึ้นไปด้านบนแต่ปาหินครับไม่มีตัวแทงอย่างปาเปก้านะครับไม่ใช่ปาก้าเปก้าเนี่ยก็อาจจะตายลงไปได้ง่ายนั่นเอง รีเบก้ามาแทงแล้วนะครับก็จะเข้ามานะครับถ้าเปก้าไม่ตายถือว่าสวยเลยนะครับก็จะโจมตีได้ครับแป๊บเดียวเองบ้านนี้ก็ถูกเก็บสามดาวนะครับแก้วก็อยากจะแนะนำนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะครับและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีสูตรที่เด็ดกว่านี้เจ๋งกว่านี้แจ่มกว่านี้สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับบอกว่าใช้ตัวอะไรบ้างครับหรือว่าแคปหน้าจอสูตรที่ใช้นะครับส่งไปที่แฟนเพจแก้วกล้าครับแก้วจะเอาสูตรนั้นนะครับมาทำคลิปมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับถ้าหากว่ามันใช้ดีจริงก็อยากจะเอามาแชร์ให้คนอื่นได้เล่นกันนะครับ อันนี้เองเป็นเพียงสูตรที่แก้วคิดว่ามันดีนะครับแต่มันก็แอบจะเปลืองน้ำม่วงเอ้ยน้ำดำไปหน่อยนึงเนาะถ้าอยากจะให้น้ำดำน้อยลงอาจจะเอาปลาหินมาเพียงแค่สิบตัวครับแล้วก็ไปหาตัวอื่นใส่แทนครับอย่างเช่นพ่อมดหรือว่าตัวอะไรก็ตามครับที่มันประหยัดลงไป ก็น่าจะดีเหมือนกันแต่นี่มันลงตัวเลยนะครับนางฟ้าสี่เปก้าสี่แล้วก็ทางฝั่งของปาหินอีกสิบ สิบสองหรือสิบสี่นี่แหละผมเองก็จำไม่ได้นะครับความความจำสั้นนะครับเราได้มาสองดาว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับพังลงไปนี่เป็นสูตรที่แก้วนะครับแนะนำให้เอามาใช้แทนมังกรและแมวสายฟ้านะครับถ้าผู้ชมลองใช้แล้วดีนะครับหรือไม่ดีมาคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับแก้วจะได้มาพูดคุยกันครับสำหรับวันนี้แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะที่ผมเอาคลิปเมื่อไหร่ผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ